ควรแนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่จอย
สวัสดีค่ะณัฐนันท์สุขศรีวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ
ค่ะพี่จอยเปิดบริษัทที่ชื่อ
ONEDgree
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบมีจุดประสงค์อะไรคะที่เปิดธุรกิจตัวนั้นขึ้นมา
จริงๆแล้วเริ่มต้นไม่ได้เริ่มต้นจากการที่จะตั้งใจเปิดเป็นบริษัทนะคะแต่แรกจริงๆจอยตั้งใจทำเป็นลักษณะเหมือน training ขึ้นมาสำหรับคนไทยนะคะ ก่อนที่จะมาใช้ชื่อ ONEDgree เนี่ยเราใช้ชื่อว่า Go Pro Camp มาก่อนนะคะ เราเชื่อว่าศักยภาพของคนน่ะมันจะเป็นตัวที่วัดรายได้ของเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่ศักยภาพมากขึ้นรายได้ก็จะมากขึ้นตาม แล้วจะทำยังไงให้ศักยภาพของคนเพิ่มขึ้น เราก็เชื่อว่าศักยภาพทุกศักยภาพสามารถที่จะฝึกฝนได้ แล้วก็เพิ่มเติมได้ เราก็เลยทำเป็นแคมป์แคมป์หนึ่งค่ะ สมัยก่อนเราชื่อว่า Go Pro Camp ก็คือย่อมาจาก Go Professional ก็คือทำตัวเองอ่ะให้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นกับสิ่งที่ตัวเองรู้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ในสิ่งที่เรารู้มาก และเป็นผู้รู้แบบมืออาชีพ จะทำให้เราสามารถมีมีรายได้จากสิ่งที่เรารู้ได้มากขึ้นนะคะ ก็เลยเริ่มจากแคมป์นั้นน่ะมานานๆเลยค่ะ มาถึงแบบสี่ปีห้าปีด้วยซ้ำค่ะ แล้วค่อยมาเปิดเป็นบริษัทที่ชื่อว่า
อืม
ONEDgree ค่ะ
อ๋อสุดยอดมากเลยค่ะแล้วคนที่เข้าไปในคลาสเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก
มีความเปลี่ยนแปลง
็ ค่ะช่วงต้นๆที่เราจัด Go Pro Camp อะค่ะ เราก็มีโอ้หลายๆคนที่เข้ามามาจากหลายๆโปรไฟล์มาจากหลายๆอาชีพนะคะ หลากหลายหลากหลายกัน เพราะว่าตัวที่เราส่งหรือสื่อสารออกไปอะเรามีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้วว่าเราจะทำยังไงให้คนไทยอะมีศักยภาพมากขึ้น สาเหตุหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาทำแคมป์แคมป์นี้นะคะเพราะจะมีความเชื่อว่าจริงๆแล้วอะคนไทยทุกๆคนอะมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะคะแล้วก็ด้วยการที่ช่วงที่จัดแคมป์ตอนนั้นนะคะเป็นช่วงที่เราเพิ่งสูญเสียพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าไปนะคะก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงพ่อจังแล้วเราจะทำอะไรยังไงกลับมาให้กับคนที่เป็นคนที่พ่อรัก นะคะเพราะว่าท่านทั้งชีวิตของท่านสิ่งที่ท่านทำมาเสมอก็คือท่านทำเพื่อประชาชนของท่านทำเพื่อลูกๆของท่านแล้วเราก็เป็นลูกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าเราวันนี้เราเข้มแข็งแล้วเรามั่นคงแล้วจะทำยังไงให้ลูกคนอื่นๆของพ่อมีสิ่งเดียวกันกับเราสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเอาความรู้ที่เรามีนั่นแหละมาถ่ายทอดให้กับลูกของพ่อคนอื่นๆนะคะมันก็เลยทำให้เราอ่ะได้เจอลูกของพ่อมาจากหลากหลายอาชีพนะคะแล้วก็ตอนที่ทำแคมป์เนี่ยเรามีความตั้งใจจริงๆว่าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะหนึ่งคนไทยหนึ่งล้านคนในห้าปีนะคะทุกๆหนึ่งองศาที่เขาเจอเราในทุกๆเดือน
อืม
นาฬิกาหรือว่าความสามารถเขาอะจะถูกกระตุ้นแล้วก็มีการเพิ่มจากเดิมในทุกๆเดือนจนวันหนึ่งมันครบรอบอาจจะไม่รู้แหละยาวนานแค่ไหนแต่เราเชื่อว่าทุกๆหนึ่งองศาที่เปลี่ยนไปอะมันจะทำให้การเดินทางของชีวิตเขามันถูกเปลี่ยนไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเขาจะไปทิศเหนือแต่ว่าวันนี้เข็มทิศเขาอยู่ทิศใต้มันไม่มีทางที่เขาจะไปถึงหน้าที่ของเราก็คือแค่ปรับเข็มทิศเขาให้มันใกล้กับคำว่าทิศเหนือมากที่สุดแล้วเมื่อเขาปรับมาจนถึงจุดจุดหนึ่งที่หนึ่งองศาเปลี่ยน หัวเรือก็จะเปลี่ยน เมื่อเปลี่ยนเขาก็จะไปถึงทิศเหนือที่เขาต้องการได้จริง
อืม
ๆ อย่างที่เขาตั้งใจไว้ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วฝันของพี่จอยมีไหมคะ ฝันส่วนตัว
จริงๆ ตอนนี้เหรอคะ ถามว่าตัวเองแทบจะไม่ค่อยได้ฝันอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวตัวจอยเองสักเท่าไหร่แล้วอะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จอยอยากได้จริงๆ ก็คืออย่างที่ความมันเป็น mission ในชีวิตน่ะนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เราเกิดมาทั้งทีแล้วอะไม่อยากถามว่าใครจะต้องทำอะไรเพื่อเรา แต่อยากตั้งคำถามกลับไปว่าเราจะทำอะไรเพื่อใครได้บ้างกับศักยภาพที่เรามีนะคะ ประเทศนี้ถ้าเราอยากให้เป็นแบบไหนหน้าที่เราก็คือทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้น แล้วบอกผู้คนรอบๆตัวเราว่าสิ่งที่ดีกว่ามันคืออะไร ไม่ใช่แค่แบบมาบอกว่ามาโทษอะว่าสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีแล้วสุดท้ายก็รอให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้น ซึ่งจอยเชื่อว่าทุกเรื่องราวมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างมันต้องถูกขึ้นเกิดขึ้นจากการที่เราตัดสินใจที่จะเลือกให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยด้วยกันก็คือการที่จะทำยังไงก็ได้ให้คนไทยเรามีศักยภาพมากขึ้น เมื่อเขาช่วยเหลือตัวเองได้เขาจะมีความสุขในการที่เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าค่ะ
อืม อืม มันเป็นความสุข
ที่เห็นรอยยิ้มใช่ที่เห็นรอยยิ้มเห็นความสำเร็จ
ลึกๆ ใช่ไหมคะ
แล้วก็เห็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่ที่ได้รอยยิ้มคืนกลับไปมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะเพราะหนึ่งรอยยิ้มของเขาก็ไปส่งต่อให้กับครอบครัวของเขาใช่ไหมคะ
ทุกๆใช่ใช่ค่ะจอยเชื่อว่าทุกคนทุกคนคนไทยทุกๆคนเกิดมาในประเทศนี้จอยเชื่อว่าทุกคนที่เกิดมาเป็นคนไทยเป็นคนดีทุกคนนะ เพราะเรามีพระพุทธศาสนา เรามีคนที่ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่างมาเกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ที่ตั้งแต่รับงานมาไม่เคยหยุดพักแม้แต่วันเดียวเนาะ
ค่ะ แล้วจะติดตาม ONEDgree ได้ที่ไหนคะพี่จอย
ก็ตอนนี้เราก็มีเพจนะคะ ก็คือ One Degree เลย สามารถที่จะพิมพ์คำว่า One Degree ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดจะติดต่อเราใน ไลน์ ของ One Degree ก็สามารถพิมพ์คำว่า at sign แล้วก็ One Degree ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้มีหลักสูตรอะไรบ้างคะพี่จอย
ตอนนี้หลักสูตรหลักๆของเรานะคะ ที่เราเปิดให้แบบสำหรับคนที่เข้ามาเรียนรู้ได้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยสโลแกนของ One Degree ก็คือ One Degree for all degrees นะคะเราเชื่อว่าหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งทักษะหรือหนึ่ง
อืม
degree ที่คุณได้ไปแล้วสุดท้ายเนี่ยดีกรีอื่นเนี่ยมันจะถูกเติมเต็มไปด้วยดีกรีนี้เลยก็คือทักษะที่เรียกว่า communication หรือว่าการสื่อสารค่ะ เราเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าการสื่อสารที่ดีเป็นแบบไหน แล้วสื่อสารแบบยกใจคนเป็นได้
อืม
สุดท้ายมันจะทำให้ทุกๆเรื่องราวของทุกชีวิตทุกๆมุมมันจะถูกยกขึ้นไปด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ตอนนี้เราก็เลยมีอยู่สองคอร์สนะคะที่เป็นคอร์สที่แบบเปิดให้ Public สามารถเข้ามาลงทะเบียนฟรีได้เลยก็มีเรื่องของ
อืม
Storytelling ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ อ่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง Communication หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ
อืม
ก็จะเป็นสองเรื่องราวที่สอนให้คนรู้ว่าถ้าวันนี้เราจะทำธุรกิจ เราจะต้องใช้เรื่องราวแบบไหนในการที่จะทำให้คนหันกลับมาสนใจเราในการที่เราจะสื่อสารสิ่งที่เรามีออกไป การที่สองก็คือการสื่อสารเบื้องต้นค่ะ ถ้าวันนี้เราอยากจะสื่อสารเป็นสื่อสารกับผู้คนนะคะ และโดยเฉพาะแบบนี้นะ ช่วงที่เราจำเป็นที่จะต้องสื่อสารแบบ one on one ไม่ได้ เพราะเรามีโลกโซเชียลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การสื่อสารที่ดีที่สุดก็คือการสื่อสารแบบ one to many
อืม
ทำยังไงก็ตามให้เราสามารถสื่อสารไปถึงคนจำนวนมาก ๆ ได้นะคะ หรือเราเรียกว่า public speaking นั่นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่
ค่ะ
One Degree เราชำนาญแน่นอน แล้วคุณสามารถจะได้ดีกรีนี้ไป One degree for all degrees ค่ะ
สุดยอดมากค่ะ แล้วพี่จอยอยากจะมีอะไรทิ้งท้ายแนะนำให้กับคนที่เข้ามาชม BizThaiTalk นี่ไหมคะ
ก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าวันนี้ทุกๆคนสามารถที่จะสร้างสร้างเนื้อสร้างตัว และสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเราเองได้ค่ะหนึ่งสมองสองมือทุกคนมีเท่าเทียมกัน เวลาที่เราได้รับมาก็เป็นอะไรที่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว คุณมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ขึ้นอยู่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะใช้เวลาที่คุณได้รับมาแบบไหนนะคะจอยอยากจะบอกเสมอเลยว่าคนถ้าอยากประสบความสำเร็จอะ walks while they sleep ก็คือว่าคุณวันนี้คุณ work นะ คุณทำงานหนักนะ เมื่อคนอื่นนอนหลับนะคะ คุณ learn while they party ก็คือว่าคุณเรียนรู้ค่ะ ขณะที่คนอื่นยังเที่ยวสนุกอยู่กับโลกใบนี้ โดยที่ไม่สนใจอะไรเกิดขึ้นนะคะ save while they spend ก็คือว่าคุณประหยัด คุณเก็บหอมเอารอมริบ คุณมีกระแสเงินสดให้มากที่สุด ขณะที่คนอื่นยังใช้จ่ายกันแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายไม่เคยดูตัวเลขของตัวเองเลย แล้ววันหนึ่งค่ะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่พวกเขาฝันไว้ เพราะคุณเป็นคนที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยตัวคุณเองนะคะ
สุดยอดมากค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอชื่อนามสกุลอีกครั้งค่ะพี่จอยค่ะ
NatthanunSuksriwong ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ให้ความรู้ดีๆ คำแนะนำดีๆกับพวกเรานะคะ BizThaiTalk ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณดีค่ะ ขอบคุณค่ะ